อายุ ยี่สิบ ปี หรืออายุไม่ถึง ยี่สิบ ออกรถได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลนูเล่ วันนี้อยู่ที่ร้าน Speedway3 สำนักงานใหญ่จังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาแฉวงการมอเตอร์ไซค์ว่าอายุ ยี่สิบ ปี หรืออายุไม่ถึง ยี่สิบ ออกรถได้ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมากระซิบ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 บอกกันนะ
จะกระซิบทำไมเนี่ย
อือหือก็ต้องกระซิบแหละ ยังไม่มีใครเคยบอกเลยนะ ว่าอายุแค่นี้จะออกรถได้หรือเปล่า มันก็ต้องกระซิบบ้างแหละ มันเป็นความลับลูกค้ามาพอดีเลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าลูกค้าอายุเท่าไหร่
พี่ไม่อยากออกรถอ่ะ
น้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบเก้าได้ป่ะพี่
ออกได้ หรือว่าออกไม่ได้ ได้หรือไม่ได้คะ ได้ ไม่ได้ อันไหนดี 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 เฉลยเลยแล้วกันค่ะ ออกได้ แต่
ลูกค้าต้องทำงานมาไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปี มีสลิปเงินเดือน รายได้เกิน สาม เท่าของค่างวด มีผู้ปกครองเซ็นยินยอม เท่านี้ก็ออกรถได้เลยค่ะ แต่ในกรณีที่ออกรถเป็นเงินสด น้องๆที่มีอายุมากกว่า สิบห้า ปี ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถออกรถได้เลยจ้า
เห็นไหมอายุน้อยก็ออกได้ แต่ต้องมีข้อแม้มีเงื่อนไขอย่างที่บอกมาตะกี้แหละ เอาเป็นว่าถ้าสงสัยตรงไหนนะคะ อยากรู้ว่าออกรถได้หรือเปล่า ยังไงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ